พระธรรมเทศนา พระอาจารย์อาวุธ วรสุทโธ ตอน ย้อนกลับมาดูผู้รู้ เทศนาประจำวันเสาร์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เห็นไหม มันจะเฉยอ่ะเฉยเมื่อไหร่ปุ๊บมันดับหมดเลยนะแล้วนี่แหละวิธี หันกลับมาดูตัวเองล่ะหันมาดูผู้รู้นี่แหละเห็นไหมเขาเรียกว่ารู้ในรู้ก็ได้ เห็นไหมมันจะมาสงบ นี่หลักการของมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเอาตามชื่อนี่ไล่ไปยาวเลยอาจารย์ยังงง คนที่รู้จักชื่อมาเล่าให้อาจารย์อาจารย์งงนะ เพราะอาจารย์ไม่รู้จักชื่อ แต่ก็อันเดียวกันเห็นไหม คือดับก็คือคือเราเข้าใจกันแหละ เราจะเข้าใจเองเวลามันดับมันจะไปเฉยหมด เหมือนกับเรานอนใช่ไหมนะ ตอนเรานอนเนี่ย ถ้าฝันเราก็รู้ว่าเราฝัน แต่ถ้าดับดับไปหมดก็คือฝันก็ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลย นั่นแหละดับ ดับสังขารดับวิญญาณมันจะเป็นอย่างนั้นน่ะลักษณะอย่างนั้นน่ะ คือจะมีอาการรู้ไม่มีอาการฝันเลย มันก็คล้ายๆกับเข้านิโรธ อาจจะเป็นนิโรธน้อยๆก็ได้ มันอาจจะไม่ยาวนานเหมือนกับเข้านิโรธเป็น อ่าหกวันเจ็ดวันอย่างนี้แต่นี่ของนิโรธชั่วคราวเออ สิบนาทีห้านาทีหนึ่งนาทีดับเหมือนกันหนึ่งชั่วโมงนี่ดับเหมือนกัน แต่ถ้าเราไปปุ๊บมันจะเห็นเลยนะความมืด เหมือนกับมืดสนิทเลย ไม่มีอะไรมันเฉยไอ้ตัวเฉยนั่นแหละ ตัวสงบตัวระงับระงับอะไรระงับจากอุปกิเลสคือระงับจาก รูปเสียงกลิ่นรสธรรมารมณ์เราทำปุ๊บเป็นดับปั๊บเลยนะ ทำห้าครั้งดับห้าครั้งหรือขึ้นมาทำสิบครั้งได้สิบครั้ง ทำบ่อยๆทำบ่อยมันจะเป็นของมันเอง โดยธรรมชาติ มันนึกขึ้นมาปุ๊บรู้มาก็นึกขึ้นมาก็ดับปั๊บนึกขึ้นมาดับปั๊บ นี่เขาเรียนรู้เท่าทันอารมณ์ไปมันจะเป็นของมัน ที่เขาเรียกว่าอัตโนมัตินั่นแหละ พอเราไปทำมันจะเป็นของมันเอง เฉยปุ๊บพอมันวุ่นมามันก็จะเป็นสงบของมันเราสังเกตตัวเราอะ เวลาเราวุ่นวุ่นเนี่ย มันจะหาทางสงบนะโอ้ยไม่อยากไปหาทางหนี นั่นแหละมันเป็นของมันธรรมชาติมันเป็นของมันนะแต่เราไม่ได้ไปสังเกตมัน เห็นไหมถ้าเราสังเกตมันจะรู้เลย เห็นไหม มีตัวหนึ่งอาจารย์เห็น พวก พวกเขา เขาทดสอบกันมันจะเป็นพวกวิทยาศาสตร์หรืออะไรนี่แหละ เขาสร้างห้องห้องหนึ่งขึ้นมานะ ห้องห้องนี้เป็นห้องที่เก็บเสียง เก็บเสียงหมดเลยจะไม่มีเสียงสะท้อนเห็นไหมเหมือนกับห้องดนตรีเห็นไหมอ่า เขาจะเอาคนไปเล่นดนตรีปุ๊บนี่จะไม่เสียงจะไม่ออกไปข้างนอก มันเป็นห้อง เก็บเสียงขบวนเห็นไหม แต่ตัวนี้ดีกว่าห้องเก็บเสียง อีกคือเขาสร้างแบบเต็มที่เลยราคาแพง พูดง่าย มันเก็บเสียงได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ เอาคนเข้าไปอยู่ปุ๊บนี่จะมีอาการแปลกๆคนอยู่ไม่ได้ถึงชั่วโมง มันก็จะเป็นบ้า เห็นไหมเรามาปฏิบัติธรรมมันจะมีเห็นสภาวะพวกนี้แหละ เหมือนกับเห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกตัวเองเห็นแม้กระทั่งลมหายใจเห็นแม้กระทั่งลมเข้าออกเห็นแม้กระทั่งเลือดวิ่ง รู้สึกว่าเลือดมันวิ่งไปวิ่งมาตลอดในร่างกายของเรานั่นแหละทำ ขันมันทำงานตลอด คนที่ไม่ได้ฝึกเหมือนกับจะเป็นบ้าควบคุมไม่อยู่เป็นทุกคน คนที่ฝึกได้จะเห็นนะมันทำไมเราจึงบอกว่าเราทุกข์เห็นไหมปฏิบัติธรรมมีแต่ทุกข์นะ วุ่นวายมีแต่ความไม่หาความสงบไปได้เพราะเพราะเพราะจิตเราละเอียดไง เห็นหมดอ่ะเล็กๆน้อยๆแล้วก็นู่นแล้วก็นี่ อยู่เฉยๆแล้วก็โอ้กูทำไมกูเป็นอย่างนี้เอ๊ะทำไมกูเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก็ไม่รู้สึกไม่สบายเดี๋ยวก็รู้สึกร้อนเดี๋ยวก็หงุดหงิดนั่นแหละคนปฏิบัติธรรมจะเห็นพวกนี้จะหงุดหงิดอยู่ทั้งวัน พระพุทธองค์ท่านบอกว่าโลกนี้มีแต่ของทุกข์ไงเห็นไหม สุขนี่ไม่มี เรามาเห็นพวกนี้เป็นของแท้นะแสดงว่าคนเห็นธรรม เห็นไหมเห็นทุกข์เห็นความวุ่นวาย เหมือนกับที่เขาไอการจะบอกเมื่อกี้ที่เข้าไปอยู่ในห้องอะ มันไปเห็นในธาตุขันธ์ตัวเองทำงานเห็นไหมเลือดนี่วิ่งเชิดเชิดเชิดอยู่ตลอดเพราะมันละเอียดไงเพราะไม่มีเสียงเข้ามา มาสัมผัสกาย มันดูดซับบ่พอไม่มีเสียงเข้ามากระทบที่ร่างกายปุ๊บ จิตมันก็ไปจับอยู่ที่ลมอยู่ที่กาย มันละเอียดเข้าไปอีกมองเห็นขนาดที่ว่า ร่างกายทำงานยังไงเห็นไหมส่งเข้าไปวิ่งขึ้นไปทางขาทางหัว วิ่งขึ้นไปทางประสาทเห็นหมดนะ นั่นน่ะ ไม่จำเป็นต้องเก่ง ถ้าเรามาฝึกสังเกตตัวเราเราจะเห็น เนี่ยเห็นไหม พระพุทธเจ้าตรัสบอกให้มาสังเกตอะไรให้มาสังเกตที่ที่กายเรา เห็นไหม พอกายสังเกตที่กายปุ๊บมันจะเข้าไปดูละเอียดขึ้นไปอีกท่านจะบอกใหม่ๆก็มาดูที่ผมหนังฟันเล็บพิจารณาดูสิเห็นไหม พอพิจารณาเห็นปุ๊บมันจะเห็นทางในการทำไงของธาตุขันธ์ยังไงเห็นไหมเหมือนกับพุทธองค์ท่านบอกให้ดูลม ลมหายใจคือกายนั่นแหละ เห็นไหมพอดูลมเข้าลมออกดูลมเข้าลมออกดูไปอีกหน่อยลมก็ดับ พอลมดับปุ๊บมันจะรู้อยู่ข้างใน รู้อาการว่าเออมีความรู้สึก มีร้อนมีหนาวขึ้นมาผุดขึ้นมาบ้างดับ ตัวนั้นผุดขึ้นมาแล้วก็ดับ ตัวนี้ผุดขึ้นมาก็ดับ เห็นไหมมันก็เลยเห็นเกิดเห็นดับอยู่ตลอด เห็นไหมอะไรเกิดละดับความรู้สึกเกิดความรู้สึกดับ ความคิดเกิดความคิดดับมันจะเห็นพวกนี้นะ นั่นแหละถ้าพวกนี้เข้าใจว่าเข้าไปอยู่อย่างนั้นเป็นธรรมะปุ๊บเขาจะเข้าใจนะแต่แต่เขาไม่เข้าใจ เขาเข้าไปอยู่ปุ๊บก็อยู่ไม่ได้ ไม่มีใครอยู่ถึงถึงชั่วโมงเลยนะ บางคนแค่สิบนาทียี่สิบออกมาเลยเหมือนกับคนจะเป็นบ้า มันไปเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็นไงมันก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่สิ เอ๊ะกูเกิดอะไรขึ้นมันเห็นไหมเหมือนกับเราเห็นอารมณ์เรานี่แหละ เห็นไหมพอเรามาเห็นปุ๊บเราจะเห็นอารมณ์เรานะเห็นอารมณ์เราเกิดตลอด เห็นไหม ทำไมต้องมาเห็นล่ะ นี่แหละโตกำเนิดที่พระพุทธเจ้าบอกให้มาดูกาย เราจะเห็นอารมณ์เราเลยเห็นไหมเวลามันโกรธมันค่อยๆเริ่มไป เหมือนกับภาพ slow motion เหมือนกับอาจารย์บอก ไม่ใช่ว่าทุกทีเดียวมันเกิดมาไม่ใช่นะมันจะค่อยๆก่อตัวขึ้น อารมณ์ต่างๆจะค่อยๆก่อขึ้น จากเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละเอาเริ่มจากหนึ่ง จากสองจากสามจากสี่จนถึงร้อยเห็นไหมร้อยนี่เต็มที่คือทุกข์ ไม่ใช่มาปึ้มเป็นร้อยไม่ใช่นะทุกข์ โมโหโทโสมาเป็นร้อยไม่ใช่มันค่อยๆก่อตัวขึ้นตั้งแต่เราเห็น นู่นไกลๆนู่น ผู้มีสติ มีสติตลอดจดจ่ออยู่ตลอดจะเห็นมันมาแล้ว นู่นมันเดินมาจากปากซอยแล้ว ไอ้ตัวโกรธเนี่ย ค่อยๆเข้ามาค่อยๆเข้ามามันมาอยู่ในกลัวตัวเราปุ๊บเนี่ยค่อยทุกข์เห็นไหม ถ้าเราจดจ่ออยู่เราเราจะเห็นการเคลื่อนไหวของมันตลอด ไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์เห็นอยู่ตลอด อีกไปอีกมาไม่จะบอกมันโอ้กูไม่ใส่ใจแล้วมันจะวาง วางสิ่งที่มันรู้สิ่งที่มันเห็นนะคือมันวางสังขารแล้วนะ คือวางสังขารวางเฉยแล้ว เห็นไหมความคิดเกิดขึ้นมันก็ช่างหัวมึงกูไม่เอากับมึงเห็นไหม อารมณ์เกิดขึ้นอย่างช่างหัวมึงกูไม่เอากับมึง มันเลยเห็นพวกนี้ไม่ใส่ใจละของสัญจรไปมา มันตัดออกไปเลยนะ พวกนี้ก็เข้ามาถึงจิตถึงใจไม่ได้เพราะเพราะเรารู้ เราเห็น อุปมาอุปไมยเหมือนกับเราเฝ้าบ้านเราอยู่ นั่งอยู่บนบ้านนี่แหละ จ้องอยู่ทางทางเข้าบ้านเออมีขโมยจะขึ้นบ้านไหม ถ้าเราดูอย่างนี้ขโมยก็ขึ้นบ้านไม่ได้เพราะอะไรเพราะเพราะเราดูอยู่ ขโมยมันเห็นปุ๊บมันก็เห็นเราปุ๊บจ้องอยู่มันก็ไม่กล้าเข้ามันก็เดินผ่านไปเห็นไหม ผ่านไปอีกมันก็เห็นเราอยู่อย่างนั้นมันก็ผ่านไปมันรอ รอที่เราเผลอเผลอมาเลยปุ๊บมันเข้ามาพับเลย เหมือนกับอารมณ์ต่างๆเห็นไหมถ้าเราดูความคิดดูอารมณ์ อารมณ์ต้นนี้ก็เข้ามาถึงจิตใจไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราเฝ้าดูอยู่ เห็นไหม มันเข้ามากวนเราไม่ได้ จะกวนได้ยังไงล่ะเพราะอารมณ์เพราะความรู้สึกเราเฝ้าดูอยู่เห็นไหม มันเข้ามาก็เห็นหน้าเนี่ยมึงเข้ามาแล้วเห็นไหม ความคิดหรือหน้ามึงเข้ามาแล้ว มันก็ปรุงไม่ได้มันก็ดับ เห็นไหมแต่เราไม่ฟังเฝ้าสังเกตดูมันก็เกิดอาการทุกข์ขึ้นมาเลยเห็นไหม ทุกข์เริ่มเทิมขึ้น เหมือนกับไฟนะอุปมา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 เหมือนกับไฟ ถ้าไฟมีเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะไหม้ไหม้บ้านเรามันเริ่มจากไม้ขีดก้านเดียวนะ เห็นไหมเอาไม้ขีดไปจุดปุ๊บเนี่ยถ้าคนมีสติหนึ่งรู้รู้ไฟมันเป็นพิษเป็นภัยปุ๊บเป่าปุ๊บมันก็ดับเลย แต่นี่เราปล่อย ปล่อยให้ไฟปุ๊บขึ้นมาเราเฉยเราไม่เห็นตอนมันจุด มันจุดแล้วมันเอาไฟมาเผาบ้านปุ๊บ มันก็เฉยเพราะเราเพราะเราละเลยละเลยมัน มันจะไฟลุกลามไปเต็มที่แล้วนู่นเราค่อยรู้สึกตัว จะหาน้ำมาดับมันก็ดับยากแล้วเพราะไฟมันลุกเต็มที่แล้ว เห็นไหม จนกว่าเชื้อมันจะหมดนะเชื้อมันหมดปุ๊บมันก็ดับของมันดี นี่ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะในใจเราก็คล้ายกันเลยเหมือนกันเลย เห็นไหม บางทีมันลุกโชนเนี่ยจะไปดับมันก็ไม่ได้เพราะมันลุกแรงแล้ว จนกว่ามันจะดับของมันเองคือมีไม่มีเชื้อ เข้าไปเติม แต่ถ้ามัน ลุกอยู่ตลอดเวลาคือเราไปเข้าเอาเชื้อไปเติมมันอยู่เรื่อย มันเลยไม่ดับสักที เห็นไหม แต่ถ้ารู้เท่าทันปุ๊บเนี่ยเราดับปุ๊บตั้งแต่แรกๆปุ๊บเห็นไหมพระอรหันต์พระพุทธเจ้าท่านเห็นพระเป่าแล้วดับปุ๊บเลย เห็นไหม หลวงหลวงพ่อชาท่านเปรียบเทียบไว้ดีมากจริงๆนะ อาจารย์ก็ได้จากหลวงพ่อชานี่แหละ เห็นไหม อ่าท่านบอกว่าคนเราตกจากต้นไม้ นะเห็นไหม ตกจากต้นไม้มาปุ๊บร่างกายของเราไม่ใช่ว่าร่วงลงมาเลยนะมันไปโดนกิ่งนู้นกิ่งนี้หมุนไปหมุนมาอยู่ตลอด เพื่อจะมาถึงพื้นเห็นไหม แล้วค่อยเก็บ แต่ของเราตกลงมาปุ๊บเลยข้าวเดียวมาเก็บเลยมันทุกข์เลยเห็นไหมรู้แต่ว่าทุกข์เลยไอ้ช่วงที่มันหล่นลงมาถึงกิ่งนู้นกิ่งเราไม่เห็น แต่ถ้าเรามีสติเราจะเห็นเลยไหม มันมาโดนกิ่งนู้นแล้วพลิกไปพลิกมาเปื่อยมาถึงพื้นปุ๊บถึงพื้นปุ๊บเราค่อยเก็บ แต่นี่เรามาปุ๊บกูเก็บเลยคือทุกข์เลยเห็นไหม คือเราไม่เฝ้าสังเกต เนี่ยถ้าเราเฝ้าอยู่เนี่ยท่านบอกว่าอย่าเผลอเห็นไหมมีสติอย่าเผลอเห็นไหม ท่านจะมีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมเห็นไหมเคลื่อนไหวไปมาให้รู้เห็นไหม ฟังดูมันเหมือนจะยากนะ โอ้ให้เฝ้าให้มีสติอยู่ตลอดแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะเราคิด ที่จริงเป็นไปได้ปกติเราก็รู้อยู่แล้วแต่เรารู้ผิดที่เห็นไหม ไปรู้ข้างนอก รู้ตัวเดียวนี่แหละแต่เราไปรู้ข้างนอกคือส่งจิตออกข้างนอกตรงนั้น เห็นไหมเราไม่รู้ข้างใน เราจะทำหรือไม่ทำมันก็รู้อยู่ของมัน แต่รู้รู้โฟกัสผิดที่เราไปรู้ข้างนอก เราเลยบอกโอ้เป็นไปไม่ได้ต้องมาให้รู้อยู่ตลอดนะเห็นไหมทั้งที่ตัวเองทำได้อยู่ ตัวเองทำได้ตลอดทุกวันอยู่ มันแค่รู้ผิดที่ผิดทาง แค่เปลี่ยนให้มันถูกที่ถูกทางนะมันก็เป็นธรรมะแล้วเห็นไหม มันไม่ใช่เรื่องยากเลย มาฝึก มาฝึกสิ่งที่มันง่ายๆเห็นไหมเหมือนกับสิ่ง ฝึก มา <coughs> ฝึกฝึกปล่อยวาง ทั้งที่มันง่าย ง่ายกว่าปล่อยวางไม่ไม่มีแล้ว แต่ทำไมมันยากจังล่ะเห็นไหม คือเราไม่รู้จัก ปล่อยวางยังไงเห็นไหม คือวางเฉยๆเนี่ยวางเฉยรู้เฉยเห็นไหมไม่เห็นยากเลย อายออก อยู่เฉยๆก็ได้ เห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆนั่นแหละนั่นแหละคือปล่อยวาง ใครพูดมาก็เฉยใครทำอะไรก็เฉยเห็นไหมความคิดจะรู้ขึ้นมาก็เฉย ไม่เห็นมันยากเลย เห็นไหม ง่ายแต่ทำทำแต่เราไปทำให้มันยากเห็นไหม คนที่ทำได้ปุ๊บสบายเลยนะ อาจารย์ไม่ได้เป็นไม่ได้มีอะไรมากมายท่านบอกให้ปล่อยวางอาจารย์ก็ทำเลยทำปุ๊บก็ได้ปั๊บเลย มันเข้าใจ ไม่ต้องมาตั้งสอนรู้จับวางรู้วางเห็นไหม ก็หลักการเดียวกัน เห็นไหมตาไปเห็นปุ๊บเห็นหรือยังเห็นแล้วเห็นแล้วก็วางสินะเห็นไหม หูได้ยินปุ๊บได้ยินหรือยังได้ยินแล้วก็วางสิ อารมณ์มันจะเกิดขึ้นมาก็ช่างหัวมันสิก็รู้แล้วก็วางอย่าไปเป็นอารมณ์ เห็นไหม เหมือนกับว่ามึงทุกข์นะทุกข์ก็ช่างมึงสิกูไม่เอากับมึงเห็นไหม โมโหขึ้นมาปุ๊บมึงโมโหหรือก็เอามึง ก็มึงก็โมโหสิกูไม่เอากับมึงนะเห็นไหมมันมันวางแล้วนะ นี่แหละคือการปล่อยวางแล้วคือไม่เอากับมัน ไม่ใช่ว่าไม่มีทุกข์หรือไม่ใช่นะทุกข์มันก็มีอยู่ของมัน สุขมันก็มีอยู่ของมันแต่เราอย่าไปยุ่งกับมันสิ เห็นไหมเหมือนกับเราเห็นงูนี่แหละ เราไปเห็นงูปุ๊บ ทำไมเรากลัวล่ะ กลัวมันอยู่ตรงไหนไอ้ความกลัวมันอยู่ในตัวงูไหม มันไม่ไม่ได้อยู่ในตัวงูนะมันอยู่ในใจเรา อ้าวแสดงว่าความกลัวไม่ไม่ได้อยู่ในตัวงูเลยมันไหนแม่ไม่มันอยู่ในตัวเรา แทนที่มันจะอยู่ในตัวงู เพราะอะไรเพราะเรากลัวงู นะแสดงว่าเราไม่เข้าใจเรา ทุกทุกก็เหมือนกันสุขทุกข์ก็อยู่ในตัวเราไม่ได้อยู่ในตัวนู่นไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ โมโหโทโสมันก็ไม่ได้อยู่กับคนนู้นมันก็ไม่ได้อยู่กับคนนี้ มันอยู่ในตัวเราหมด นี่ท่านบอกหันกลับมาดูตัวเราสินี่เฝ้าดู มันผุดขึ้นมาตรงนี้แหละผุดขึ้นมาตรงใจ ตรงจิตนะกายบ้างเอออย่างเช่น ภายนอกอย่างนี้มันเกิดมาทางกายทุกกายอย่างนี้นะมันผุดขึ้นมาทางกายเรานะ เวลาเราเก็บเข้าเก็บขาเก็บเข่าอย่างนี้ มันเก็บอยู่กายเรานะแต่ไม่ได้เก็บที่จิตเรา แต่ถ้าเรารู้ปุ๊บมันก็เก็บที่กายแต่ถ้าไม่รู้ปุ๊บมันเลยเข้ามาถึงใจนะ เราก็บอกอู้กูเก็บ เห็นไหมกูทุกข์ นะเห็นไหมที่จริงมันไม่ใช่เราทุกข์หรอก เราต่างหากไปรู้ว่าไอ้ตัวทุกข์มันอยู่ตรงไหน ตัวเก็บมันอยู่ตรงไหนถ้าเราเข้าใจปุ๊บโอ้ยเก็บมันอยู่ที่หัวเข่านะ มันอยู่ที่ขานะนะมันก็อยู่บริเวณขาให้เราไปดูสิมันก็เก็บอยู่ที่หัวเข่า มันไม่ได้เก็บถึงใจนะ เวลาเราทุกข์เราก็รู้ดูไปสิทุกข์มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ในใจเราไหม หรือมันอยู่ตรงนู้นหรือมันอยู่ตรงนี้นั่นเราไปหาตัวเหตุมันสิ เราจะเห็นเราจะเข้าใจ เข้าใจของสัจธรรม เราไม่เฝ้าสังเกตพอทุกข์ขึ้นมาโอ้กูทำไมกูทุกข์ อยากดับแล้วทีนี้ นะไม่ใช่อยากดับ ทุกข์มันก็อยู่ของมันมันก็งูนั่นแหละมันก็เลื้อยอยู่ของมัน ไม่ไปยุ่งกับมันมันก็ไปของมัน ไม่ใช่ว่างูตัวตัวงูมันจะวิ่งมากัดเราไม่ใช่มันก็อยู่ของมันเราไม่ยุ่งกับมันมันก็ไม่ยุ่งกับเรา อารมณ์ต่างๆก็เหมือนกัน ท่านว่าสัญจรไปมา มันสัญจรไปมาปุ๊บเราก็รู้ดูอยู่อย่างนั้นที่ไปยุ่งกับมัน คือสงบระงับดับคือมันวางแล้วนะ วางขันธ์แล้ว บางอารมณ์บางความรู้สึกก็ได้ มโนวิญญาณก็ได้แล้วแต่จะชื่อมัน แต่เอาง่ายๆก็คือวางขันธ์ทั้งหมดนั่นแหละ เพราะอารมณ์ต่างๆความทุกข์ต่างๆก็อยู่ในขันธ์หมด ความรู้ความคิดอย่างนี้อยู่ในขันธ์หมด มันผุดขึ้นมามันก็ตั้งอยู่มันก็ดับไป เนี่ยเราแค่มาเห็นตามความเป็นจริง ถ้าเข้าใจความจริงของมันเออเราก็ไปยุ่งกับมัน มันไม่ยุ่งกับมันมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เหมือนกับความคิดเนี่ย มึงจะคิดมึงก็คิดไปสิ กูจะอยู่เฉยๆเห็นไหม มันทำอะไรไม่ได้นะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็แค่ความคิด ความจำอย่างนี้ก็เรื่องของมัน มันจะจำหรือไม่จำก็เรื่องของมัน ตาไปเห็นก็เรื่องของมันมันจะเห็นหรือไม่เห็นก็เรื่องของมันอารมณ์ก็เรื่องของมัน เราหน้าที่คือเฉย ถ้าเราไม่เอากับมันสักอย่างมันก็มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมท่านสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นท่านบอกเห็นไหม สักแต่ว่าเฉย เราทำได้แค่นั้นนั่นแหละ นิพพานอยู่ข้างหน้าแล้ว เนี่ยถ้าสอนเราจริงๆมันอยู่มีอยู่แค่นี้นะหลักใจ เห็นไหม มันไม่มีอะไรมากมายธรรมะเหมือนกันหมด ไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์แรกองค์สุดท้ายองค์ไหนก็ช่าง เข้ามาสอนกันหมดนะ ตัวเก่าหมด สอนอริยสัจ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มรรคมีองค์แปด ย่อเข้ามาก็มีแต่ร่างกายของเรานี่แหละมาดูความคิดมาดูอารมณ์ตัวเอง เหมือนกันหมด เห็นไหมมีคนถามพระพุทธเจ้าบอกว่าศาสนาไหนดีไหนดีท่านบอก มีศาสนา อ่าที่ดีศาสนาในที่ดีที่สุดคือมีมรรค มีองค์แปด ถ้าไม่บอกว่าพุทธนะ ศาสนาในก็ช่างถ้ามีมรรคองค์แปดศาสนานั้นเลยดี เห็นไหมศาสนาพุทธก็สมมติเฉยๆนะเป็นชื่อมัน พุทธนี่ก็เป็นชื่อ ตั้งขึ้นมาไม่ใช่ว่าพุทธนี่เป็นของพุทธชาวพุทธตลอดไม่ใช่นะ พุทธนี่ ศาสนาพุทธคือศาสนาของทุกคน เป็นมันมีมาแต่ไหนมันคู่โลกมาแต่ไหนแต่ไรแล้วศาสนาพุทธเราเนี่ยเลยมาตั้งชื่อเฉยๆบอกว่าเออนี่คือพุทธเด้อเห็นไหมเราก็หลงว่าเออศาสนานี่สำหรับคนนับถือพุทธ อย่างเดียวไม่ใช่ ใครจะนับถืออะไรช่างมันปุ๊บขอให้มามาดูจิตดูกายตัวเองจะแยกออกได้เลย จะเข้าใจในธาตุขันธ์ เห็นไหม ไอ้ความคิดเออกูเป็นพุทธกูเป็นคริสต์กูเป็นอิสลามนะกูเป็นแค่สักแต่ว่าความคิด คิดเอาทั้งนั้น พุทธเราก็คิดเอาทั้งนั้นอ่ะเห็นไหม แต่ว่าเป็นศาสนาสากลศาสนาโลกก็ไม่ผิดนะ ใครใครที่มาปฏิบัติจะหลุดพ้นกันหมด เพราะมาเห็นอันเดียวกัน สอนมากี่ภพกี่ชาติก็อันเดียวกัน พระพุทธเจ้าองค์ใหม่มาก็อันเดียวกัน คนศึกษาก็เรียนอันเดียวกัน ไม่ได้มามามาใหม่นะไม่มี พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนเราก็หลักการอันเดียวกันหมด เห็นไหม กินเดินนั่งก็ให้รู้รู้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างรู้อารมณ์รู้ความคิดรู้แล้วจะเกิดอะไรรู้แล้วก็ไม่เกิดอะไร รู้แล้วเพียงแยกเท่านั้น อารมณ์ต่างๆก็มีเหมือนเดิมความรู้สึกต่างก็มีเหมือนเดิม เพราะมันไม่เกี่ยวกับเราเนี่ย มันแสดงขึ้นมาให้เห็น เป็นตามเหตุตามปัจจัย เห็นไหม หูของเราไปได้ยินอะไร อารมณ์ต่างๆก็เกิดขึ้น ไปสิ่งที่ได้ดีได้ยินไปไปได้ยินในสิ่งที่ไม่ดีก็เกิดความหงุดหงิดเกิดขึ้น ก็เหมือนกับเห็นไฟนี่แหละ ไปเห็นไฟไฟก็ต้องร้อนสิไปเห็นไปเห็นน้ำนะน้ำแข็งมันก็ต้องเย็น เราไปเห็นทุกข์มันก็ต้องทุกข์เห็นสุขมันก็ต้องสุข นั่นเป็นอาการของขันธ์ ธรรมชาติเป็นอย่างนั้น แต่เราเป็นสิ่งแต่เราไปเกลียดที่เราเราไม่ยอมรับความจริง พอเราเห็นทุกข์เรารู้ว่ากูไม่อยากเห็น นั่นเราไปฝืนนะ เอ้าก็เมื่อทุกข์มันแสดงขึ้นมาก็เห็นมันสิมันก็ต้องทุกข์สิ เป็นไม่ได้แล้วที่ว่าไปเห็นทุกข์แล้วมันสุขมันไม่ใช่ ไปเห็นทุกข์มันก็คือทุกข์มันสมชื่อมันเลยเห็นไหมไปเห็นสุขมันก็สุข อะไรที่ปรากฏขึ้นมันก็เป็นเป็นสิ่งนั้นแหละ เห็นไหม เราไปเข้าใจรู้ว่าปฏิบัติธรรมนี่คงจะมีความสุขนะนั่นแล้วเราคิดเอง ที่จริงนี่นิพพานนิพพานเปรียบเสมือนคำว่า น้ำมหาอาจารย์จะเปรียบเทียบเหมือนน้ำนะ น้ำที่ไม่มีสีนี่แหละ น้ำที่มีสีก็คืออารมณ์เราจะสีเขียวสีแดงสีเหลืองคืออารมณ์ทุกข์สุขอารมณ์โมโหโทโสนี่อุปมาอุปไมยเหมือนกับสี น้ำที่มีสี น้ำใสๆก็คือนิพพานเอาสีเหลืองมาใส่ปุ๊บมันก็กลายน้ำน้ำใสก็กลายเป็นสีเหลือง เอาสีแดงมาใส่น้ำใสก็เป็นสีแดง เอาสีแดงออกเอาสีเหลืองออกปุ๊บน้ำมันก็ใสตลอด นิพพานจะเป็นสีใสๆ คือจิตของเราเฉยๆนั่นแหละ ถ้าเฉยเมื่อไหร่นั่นแหละคือใสแล้วนะ เรามาปฏิบัติธรรมเพื่อให้จิตเรานี้ใสสะอาด ปราศจากสีพวกนี้เขาบอกผลสีคืออะไรคืออารมณ์ รักโลภโกรธหลงโมโหโทโส ร้อนหนาวนี่พวกนี้แหละ เป็นสิ่งที่สัญจรมา ที่จิตเรามันบริสุทธิ์มันมันใสตลอดนะ แต่เพราะเพราะมันมืดมัวเพราะมันเป็นสีนู่นสีนี่เพราะอะไรเพราะพวกนี้ขันจรไปมาเฉยๆมาบังไว้ บังไปบังมาเราเลยไม่เห็นธาตุแท้ของตัวเรา คือตัวเฉยๆนี่แหละ วันๆมันก็เดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็อารมณ์นู่นเดี๋ยวก็อารมณ์นี่เข้ามาเดี๋ยวก็มาทางหูทางตาโอ้ยเข้ามาเห็นไหม ทางเข้าของมันคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่แหละทางเข้าของมันนั่นนั้น มันเข้ามานี่เป็นสายเลยมันเลยแล้วไม่เห็นตัวดั้งเดิมของมันเราเลยเห็นแต่อารมณ์ เห็นแต่อารมณ์เห็นตัวความความรู้สึก ความวุ่นวายตลอด ถ้าเฝ้าสังเกตปุ๊บเราจะเห็นเลยมันแค่ผ่านไปเห็นไหม ถ้าสงบเมื่อไหร่นิ่งเมื่อไหร่เราจะหยุดเลยมันจะหยุดเห็นปุ๊บโอ้ที่ไหนได้ ของพวกนี้มันไม่ได้ปนกันนี่หว่าเห็นไหม มันเป็นสิ่งที่ถูกรู้เฉยๆจิตก็เข้าไปรู้ นั่นแหละ ไอ้ตัวเฉยนี่แหละ ตัวเฉยกับตัวรู้เนี่ยกับตัวเดียวกันนั่นแหละไหม ในเมื่อมันไปเห็นปุ๊บมันก็รู้มันก็เห็น มันก็รู้ พอมันไม่รู้ไม่เห็นปุ๊บมันก็เฉย มันก็ตัวเดียวกัน พออะไรผ่านมาปุ๊บมันก็ไปเห็น พออะไรหยุดผ่านปุ๊บมันก็ไม่เห็นมันก็เฉย มันเลยสงบ ก็ตัวสงบตัวเฉยนี่แหละ ตัววางก็ตัวเดียวกัน เราเห็นพวกนี้ผ่านไปมันเป็นปกติเราก็ธรรมชาติ ตราบใดที่เรามีหูมีตามีจมูกเราเห็นพวกนี้ก็ถือว่าเป็นปกติ นั่นแหละเห็นตามความเป็นจริงเห็นเราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็เห็นแต่ทุกข์อยู่นะโอ้โลกนี้มันทุกข์เนี่ยถ้าว่าถ้าว่าวัฏวน วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิม มะรืนนี้ก็เหมือนเดิม ชาติหน้าก็เหมือนเดิม หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ อีกร้อยชาติพันชาติก็เหมือนเดิม หมุนไปเวียนมาเพราะ เพราะจิตเป็นสิ่งที่รับรู้ เห็นไหมเหมือนกระจกอะพูดง่าย จิตเราก็ไม่ต่างกับกระจก ถ้าไม่มีอะไรผ่านมาปุ๊บมันก็ในกระจกก็ไม่มีนะมันก็ว่าง แต่ถ้ามีคนผ่านมาปุ๊บอ้าวกระจกก็ไม่ว่างแล้ว เห็นไหม คนนี้ผ่านมาปุ๊บไอ้คนนี้ผ่านไปตลอด กระจกก็ไม่ว่าง ถ้าไม่มีอะไรผ่านมากระจกนะครับเป็นสิ่งที่ว่างเลยว่างจากอะไรว่างจากสิ่งที่ สิ่งที่สัญจรไปมา นี่ให้เราเห็นเลยสภาพมัน โอ้ยเราจะไปอยู่ในวัดเนาะสงบไปไหนไหม ถ้าเราเข้าใจระบบสงบปุ๊บเราจะว่าไม่ต้องเข้าวัดก็ได้ ทำความสงบที่ใจสงบระงับเอง คือวางเฉยนะอะไรจะผ่านมาก็เฉย หน้าที่ของเราก็ได้ทำได้แค่นี้นะ ถ้าทำได้แค่นี้แสดงว่านั่นแหละมรรคผลนิพพานเป็นอยู่ตรงหน้าเราแล้ว